สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี่ไปเที่ยวอันโคกพี่น้อง ไปเที่ยวโคก อันไปท่วงร้านเขาปลูกอันดาวเรือง เขาปลูกดาวเรืองแล้วไปชมกับแม่แป้งอันละ โอ้ไปที่ใดก็มาบอกเนาะจะสิมาบอกเพิ่นเฮ็ดหยังยายจอก บัดนี้คนเลยไปทวงวางสิล่ะเออบักบวบอันเดียมคือเป็นตะพัดอันใส่ไข่แสบใส่หลาซั่นดอกค่อยไปทวง ร้านเขาปลูกไว้ เขาก็เลยเก็บไม่ก่อยพี่น้องนะ หั่นแล้วแล้วปะเนี่ย หั่นนี่มาโลโคเค้กจังซี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็สิไปพัดไข่ๆมันมาเบิ้งเขาสิพัด มาปะเนี่ยพี่น้องมาผัดบักบวบสูตรยายจอก ผัดบักบวบ ผัดบักบวบสูตรยายจอก ใส่น้ำมันไปจ้ะ เบิ่งเขาเบิ่งเขาสิเฮ็ดแบบใดเขาสิเฮ็ดบ่ค่อยบ่เฮ็ดคือแม่ปลาดอก มันบ่ใส่น้ำมันหลายดอกใส่ซ้ำนี้ ผัดค่ะ ผัดบวบโอ้ลมดีดีก็ยังย้ำหนาวแท้เนาะเป็นจั่งใดเนาะ ลมดีของ กระเทียมเขาบ่ได้ตำเขาสับสับสับ แม่ป้าแล้วบ่อยากลบแล้วเป็นว่าอันนี้จ้ะเขาก็เฮ็ดแล้วกินแล้วกินบ่ได้คือเก่านั่นเนี่ย ผัดบวบเลี่ยมแล้วกินบ่ได้ แล้วกินเราแล้วเป็นแบบใดแล้วว่าแล้ว ผิดแล้วแล้วว่า ใส่กระเทียมลงไปจ้ะ กระเทียมลงไป ผัดหยังกระจางเนาะจ้ะผัดขาดบ่ได้ที่กระเทียมนี่แหละ ยายจอกสิผัดสูตรยายจอกนี่แหละจ้ะบ่มันสูตรที่แม่ป้า แม่ป้าพวกเจ้าเบิ่งแล้วสิเฮ็ดแบบใดแล้วสิทอดไข่ก่อน แต่ว่าทอดไข่ได้ค่ะพี่น้องเขาก็สิไข่ใส่ไข่ลงไป ใส่ไข่ลงไปสองหน่วยเลยค่ะ สูตรไข่สูตรมันพี่น้อง เฮ็ดน้ำกิน สูตรแบบง่ายๆของข่อย มันบ่มีสูตรตายตัวดอกแม่นบ่ เฮ็ดเฮ็ดแบบทอดไข่ก่อนเพราะว่ามันสิบ่ได้เละอะนะจ้ะอีแม่ป้าแล้วเฮ็ด หัวไฟให้มันสุกแล้วข้อยก็สิเอาอันบักบวบลงจ้ะ เพิ่นเขาเฮ็ดมันเป็นหยังกินผู้เดียวเพิ่นมันเป็นโอ๊ยโอ๊ยปาดก็บ่หมด ค่ะ วันนี้ข้อยก็สิใส่เครื่องปรุงรสลงไปเด้อพี่น้องบัดนี้ใส่ซอสลงไป ซอสเขียวลงไป ใส่ซอสหอยลงไป อันใดที่มันนัวๆน่ะก็สิใส่หมดเลย เติมน้ำตาลลงไปจ้ะ เติมน้ำตาลลงไปแล้วเด้อ ผงนัวเขาก็จะมาใส่ ใส่ผงปรุงรสจ้ะคันเขาใส่ผงปรุงรสแล้วเขาสิบ่ค่อยใส่น้ำปลาเด้อพี่น้อง พยายามมันเค็ม เรื่องผงปรุงรสไป ผงปรุงรสค่ะ ผัดบวบสูตรยายจอก ผัดบวบยำจ้ะ พวกเจ้าคิดว่าสินัวป่ะพี่น้อง ให้น้ำตาลอีกจักหน่อยก่อน หยอดน้ำลงไปค่ะ บวบมันสุก เขาจะว่าสิแซ่บนัวป่ะจ้ะ ดวดปุดปุดแล้ว อืม มาบัดเนี่ยตักข้าวมากิน พวกเจ้าว่าสิกินกับข้าวหยัง เบิ่งข่อยขออนุญาตชิมกันเด้อ ป๊าดพี่น้องคือมันเป๊ะเลยอ่ะ คือมันเป๊ะเลยจ้ะ ใส่น้ำตาลอีกน้อยเดียว อืมซ้ำนี่ละ แซ่บแล้วจ้ะซ้ำ โอ้พี่น้องก็สิบอก มันแซ่บ แซ่บอย่างนี้เลยจ้า ผัดบวบซื่อๆนี่แหละจ้าผัดบวบธรรมดาเนี่ยต้องมาแซ่บเบิ่ง น้ำลายปวดว่าพระเจ้าว่าผัดบวบ อืม น้ำบวบมันออกแล้วเขาก็เติมมันนี่น้ำแซ่บนัวจ้า ไข่กับว่าถึงกับว่าเละแห้งเลยนะพี่น้องก็ซ้ำนี่แหละ